ครับ วันนี้นะครับพาขึ้นมาปีนบนหลังคานะครับ เพื่อจะมาดู แผ่นโซลาร์เซลล์ ทำไว้เพื่อลดค่าไฟ ในบ้านผมนะครับ ก็ มีแผ่นอะมอร์ฟัสอยู่3แผ่นนะครับ เล็กๆนี่ไม่ใช่นะครับ เล็กๆเป็นไฟแสงสว่างหน้าบ้านนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา ใกล้จะเที่ยงนะครับ แดด ชายคาจะสุดตรงหัวพอดีนะครับ สุดตรงหัวพอดี เพราะแดดมันเริ่มเปลี่ยนทิศทาง ผมเมื่อกี้ผมก็ได้ขยับ ลงไปอีกเมื่อกี้มันขึ้นอยู่ถึงขั้นที่2นะ ผมเพิ่งขยับลงไปนะครับ อันนี้ที่มาทำวิดีโอก็ อยากจะให้เห็นภาพว่าแผงอะมอร์ฟัส3แผงนะครับ ชาร์จไฟในระบบ 12 โวลต์ ว่า มันจะได้กี่แอมป์ วันหนึ่ง ชาร์จได้กี่แอมป์แบตเตอรี่ 100 แอมป์จะเต็มไหมนะครับ ก็พาขึ้นมาดูข้างบนก่อนนะครับก่อนที่จะไปดูข้างล่าง ตอนนี้ผมก็เริ่มร้อนแล้ว เราไปดูข้างล่างดีกว่านะครับไปดูที่กล่อง charger ที่ผมทำไว้นะครับ ว่า กำลังไฟตอนนี้ มันจะเต็มหรือยังนะครับตอนนี้ก็ใกล้เที่ยง นะครับเดี๋ยวไปดู ข้างล่างนะครับที่กล่อง charger นะครับ นี่ครับ ระบบ charger ที่ผมทำไว้นะครับก็มีอยู่แค่นี้นะครับที่ใช้ ช่วยประหยัดไฟแหมพูดผิด <laughs> ขออภัยครับ ในชุดบนนะครับก็เคยทำให้ดูแล้วคือชุดบนตอนนี้ผมไม่ได้ใช้อะไร คือใช้แต่พวกเปิดสวิตช์ไฟแค่นั้นเองคือเปิดแค่ตรงนี้ดู อันนี้เราไว้เปิดไฟนะฮะ ตามจุดต่างๆตัวนี้เป็น buck converter ที่ผมเคยใช้ชาร์จอยู่ ยังใช้งานได้ดีครับยัง แต่ไม่ได้ ยังไม่ได้ต่อใช้ระบบอย่างอื่นนะครับก็ ทำขึ้นมาใหม่นะครับก็เป็นระบบ ชาร์จระบบ 12 โวลต์นะครับอันนี้ชาร์จได้ถึง 48 นะครับ ตอนนี้ไฟที่ชาร์จดูตรง นะฮะ ดูเวลานะครับ ยังไม่เที่ยงนะครับ กระแสชาร์จนะครับ เห็นเปล่า เอ่ย นะฮะ นี่ครับ 13.8 นะครับแบตเตอรี่นะครับ โวลต์ตอนนี้ 13.8 ชาร์จอยู่ที่ 14.4 15 นะครับ ถ้าช่วงเที่ยง หรือช่วงบ่าย ถึงบ่าย 2นะครับผมเคย ผมเคยดูการทำงานของตัวนี้นะครับมันจะขึ้นถึง16แอมป์ แต่ตอนนี้ยังไม่ถึงเที่ยงนะครับมันจะขึ้นอยู่14นะฮะ14แอมป์นะครับในชาร์จลงแบตเตอรี่100แอมป์นะครับ ทั้งหมดมันก็แบตเตอรี่ผมมันก็ประมาณ115แอมป์นะครับรวมๆ โดยสายจะมานี่นะครับสายจากบนหลังคาเมื่อกี้เนี่ยนะฮะ มาเข้าตู้ตรงนี้นะครับแล้วก็ลง มาเข้าเบรกเกอร์ตัวนี้นะครับ พอเบรกเกอร์ตัวนี้ก็เข้ามา ใน charger นะครับตัวนี้ charger ปุ๊บก็ออกมา ผ่านเบรกเกอร์ตัวนี้นะครับ ลงแบตเตอรี่ นะครับ จะมาเข้าชาร์จนะฮะตรงนี้ ตัวนี้ก็จะเป็นไฟออก เพื่อที่จะมาชาร์จ มีแบตเตอรี่ลิเธียมนะครับอยู่ใต้นี้อยู่ในกล่องนี้นะครับอยู่ในกล่องนี้ใต้นี้15แอมป์นะครับผมก็เลยรวมแล้วมันก็ที่ใช้อยู่ก็ประมาณ115แอมป์นะครับ อันนี้เป็นแบตลิเธียมครับ ตัวนี้ใช้ไฟได้เยอะนะครับ นี่ครับเดี๋ยวจะหาว่าผมโกหกนะครับที่ผมเคยทำลงไปคลิปหนึ่งแล้วที่บอกว่าผมจะเพิ่มนะครับผมเพิ่มแล้วนะครับแต่ไม่ได้ถ่ายทำให้ดูนะครับตอนเพิ่ม นี่นะครับ นี่ครับแบตเตอรี่ผมที่ผมประกอบไว้ใช้งานนะครับ ครับ100แอมป์ครับ ก้อนละ50แอมป์นะครับ8เซลล์ นะครับ แถวละ4แถวละ4นะครับขนาด2แล้วอนุกรม4นะครับ นี่ครับแบตเตอรี่100แอมป์นะครับ นี่คือแบตที่ผมใช้ วันหนึ่งต้องชาร์จให้ได้ ไม่เกิน ไม่น้อยกว่า80แอมป์นะครับกว่าจะถึงจะเต็ม เพราะแบตเตอรี่ประเภทนี้ ใช้งานได้เยอะกว่าแบตเตอรี่ตะกั่วกรดนะครับ อาจจะแพงกว่าดูเหมือนแพงกว่านะครับแต่มันใช้ได้เยอะกว่าแล้วก็อายุการใช้งานได้มากกว่า นะครับ อันนี้ผม เนี่ยครับมาดู ว่าจะให้ไปดูอย่างอื่นนะครับเนี่ยครับขึ้นแล้วครับพอใกล้เที่ยงขึ้นมานะครับมันจะขึ้น 15.7 แล้วครับเกือบถึง 16แล้วนะครับเนี่ย ครับดูครับ ค่อนข้างตรงนะครับไอ้ตัวนี้ บวกลบไม่เท่าไหร่นะครับเพราะผมเคยเอา แคมมิเตอร์นะครับจับดูแอมป์แล้วนะครับวันนี้คือผมไม่ได้ถือแคม ก็เลยยังไม่ได้คีบให้ดูด้วยนะครับว่าแอมที่มันมาตรงไหมค่อนข้างที่จะตรงนะครับ ทีนี้ผมได้ทำตอนนี้ไฟผมเปิดไว้นะครับ มีสปอตไลท์ด้วยเพื่อผมถ่ายทำจะได้มองเห็นผมเปิดไฟโซลาร์เซลล์นะครับก็มี ดวงนี้ด้วยนะครับที่ผมเปิดไว้ตอนนี้นะครับแล้วก็ <coughs> จะมีพัดลมนะครับพัดลมโซลาร์เซลล์ผมนะครับตัวนี้ใช้ไฟ12โวลต์นะครับ คราวนี้ผมมี แผง โมโนนะครับ2แผ่น ไม่ใช่แผ่นเดียวนะครับ2แผ่นนะครับผมเพิ่งต่อเสร็จเมื่อวานนี้ ต่อให้มันเป็นแผ่นเดียวนะครับ อันนี้ แผ่นนี้100 วัตต์ แผ่นนี้60 วัตต์นะครับ ต่อกัน แล้วคราวนี้ผม จะขนานนะครับ ทำสายขนานไว้แล้ว นี่นะครับ นี่นะครับ ขนาน2อันนะครับ ขนาน2อัน2แผ่นขนาน2แผ่นเพื่อจะ เอาไปรวม กับแผงอะมอร์ฟัสนะครับ ไอ้2แผ่นนี้ผมเคยอนุกรมแล้วไปรวม ไฟมันก็จะได้อยู่ประมาณ40 44 42 โวลต์นะครับ พอเอาไปรวมกัน กับแผงอะมอร์ฟัสที่มีไฟอยู่ที่70ถึง110 โวลต์ที่ในเวลาแดดเปรี้ยงๆนะครับ ไอ้โวลต์ตัวอะมอร์ฟัสมันจะลดลงเหลือเท่าตัวนี้นะครับ มา boost ร่วมนะครับแล้วผมได้วัดค่ากระแสแอมป์ที่มันวิ่งมานะครับมันมาแค่2แอมป์ ซึ่ง สูญเสียพลังงานไปเยอะเลยในตัวนี้นะครับ คราวนี้ผมก็เลยคิดว่าเอามาต่อกัน แล้วก็ขนานกันออกมา จะมาผ่านเดี๋ยวนะผมมีนี่ครับ boost นะฮะอันนี้เขาเรียก boost converter นะครับ ผมจะเอามา เข้า boost converter นะครับขนาน แผ่นตัวนี้ มาเข้า boost converter แล้วก็จะ ปรับไฟขาออกนะครับ ให้ได้ประมาณ70กว่าโวลต์ แล้วก็ไปเข้าไดโอดนะครับไปเข้าไดโอด แล้วจะมาจับขนานกัน กับแผ่นอะมอร์ฟัสซึ่งมีไฟ เริ่มต้นตั้งแต่70โวลต์ถึง100 100ถึง110นะครับ ผมจะทำตัวนี้ผมกำลังจะทำกล่องใส่เพื่อกันความชื้นนะครับเวลาไปไว้ใต้หลังคานะครับ นี่คือ ชุดที่ผมเตรียมไว้ ส่วนวิธีการทำยังไงแล้วผมจะไปติดตั้งยังไงเดี๋ยวผมจะถ่ายทำให้ดูอีกคลิปหนึ่งนะครับ คลิปนี้ผมแค่มา ชัตเตอร์ผมกำลังทำงานเสียง นี่ครับผมแค่มา อธิบาย ว่าแผ่นอะมอร์ฟัส140 วัตต์ นะครับ140 วัตต์3แผ่น ชาร์จในระบบ 12 โวลต์ จะได้กี่แอมป์นะครับ ผมมาทำให้ดูแล้วครับ ระบบ 12 นะครับ มันขึ้นถึง 16 ถึง 17 โวลต์นะครับเอ้ย10 16 ถึง 17 แอมป์นะครับ คือแดด ตั้งฉากเต็มที่กับแผงนะครับ ช่วงเที่ยงถึงบ่ายโมงบ่ายสองมันจะได้ประมาณ 16-17 แอมป์นะครับ ก็มีระบบผมก็ทำไว้อย่างเงี้ยครับ ชุดนี้นะครับ ช่วยตอนนี้นะครับ ช่วยประหยัดไฟได้ลง 400-500 บาทต่อเดือน นะครับ จุดที่ผมทำไว้เนี่ยครับ เดี๋ยวผมจะเอาแผง ตัวนี้ขึ้นแล้วก็เอา ติดตั้ง boost converter เสร็จสรรพแล้ว เดี๋ยวผมจะพามาดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ พามาดูอีกครั้งหนึ่งว่าไฟที่เพิ่มขึ้น จาก 15-16 แอมป์ว่าแอมป์มันจะเพิ่มขึ้นอีกประมาณเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวผมทำเสร็จสรรพเดี๋ยวผมมาถ่ายทำคลิปอีกคลิปหนึ่ง แยกไว้ให้ดูต่างหากนะครับ เดี๋ยว ผมถ่ายทำเดี๋ยวผมทำวิดีโอเสร็จแล้วผมก็เดี๋ยวจะมาลงให้เพื่อนๆ FC หรือ ผู้ที่เข้ามาชมใหม่นะครับ ในช่องผมได้รู้ได้เห็นแล้วก็ อาจจะได้ความรู้นะครับคนที่สำหรับคนที่ทำยังไม่เป็นนะครับ ครับคลิปนี้ก็ ผมว่าขออธิบาย แค่นี้ก่อนก็แล้วกันครับ เดี๋ยว ผมติดตั้งเสร็จทำอะไรเสร็จเดี๋ยวผมจะทำคลิปให้ชมอีกเที่ยวหนึ่งนะครับ ครับผมคลิปนี้ สวัสดีครับ